สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครู Eve มีกิจกรรมปั้นดินน้ำมันแสนสนุกจำนวนและตัวเลข 5 มาให้เด็กๆได้ทำกัน ก่อนที่จะไปทำนั้น เรามาเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อน 1. สีเทียน 2. ดินน้ำมัน 3. แผ่นรองปั้นดินน้ำมัน เด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการปั้นดินน้ำมันจำนวนและตัวเลข 5 กันเลยค่ะ ขั้นตอนการปั้นดินน้ำมันจำนวนและตัวเลข 5 เด็กๆระบายสีภาพข้าวโพดให้สวยงามก่อนตามภาพนะคะ และต่อไปเป็นการปั้นดินน้ำมันจำนวนและตัวเลข 5 ลงบนภาพข้าวโพดตามวิดีโอดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมวิดีโอกันเลย
เรามาเริ่มเลข 5 กันต่อเลยนะคะ เลข 5 ก็จะมีอยู่ 5 จำนวนด้วยกัน 1 2 3 4 5 เช่นเดิมนะคะ เราก็จะปั้นดินน้ำมันนะคะ ให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ และนำมาแปะที่เม็ดข้าวโพด 1 2 3 4 5 ในช่องจำนวนก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะนำดินน้ำมันนะคะ มาแปะให้มันตรงตามจำนวนนะคะ 1 2 3 4 5 ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะสลับสีดินน้ำมันนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีเพื่อที่จะทำตัวเลขนะคะ โดยการที่เรานำดินน้ำมันนะคะ มาปั้นให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ คลึงไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะได้เส้นแบบนี้ และนำมาขดให้มันเป็นตัวเลข 5 นะคะ ได้ตัวเลข 5 แล้วนะคะ และนำไปวางไว้ที่ตัวเลขค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จำนวนและตัวเลข 5 ค่ะ
แทนแทนแทน ได้ผลงานการปั้นดินน้ำมันจำนวนและตัวเลข 5 ที่สวยงาม เด็กๆสามารถลองทำตามดูนะคะ